สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริพิบูลราชกุมารเสด็จไปยังอาคารเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษาสถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถีในการพระราชทานสิ่งของและเครื่องอุปโภคบริโภคแก่เด็กและเยาวชนรวมทั้งเจ้าหน้าที่รวมสามร้อยห้าสิบห้าคน ในการนี้ทอดพระเนตรวีดิทัศน์ประวัติความเป็นมาของสถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถีซึ่งเป็นสถานสงเคราะห์แห่งแรกในประเทศไทยก่อตั้งเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม ปัจจุบันให้การสงเคราะห์เด็กหญิงอายุ หกถึงยี่สิบสี่ ปีซึ่งตกอยู่ในสภาพสมควรได้รับการสงเคราะห์เนื่องจากประสบปัญหาทางสังคมอาทิขาดผู้อุปการะครอบครัวยากจนหรือประสบปัญหาความเดือดร้อนได้รับการเลี้ยงดูไม่เหมาะสมครอบครัวแตกแยก พร้อมกันนี้ได้พระราชทานพระดำรัสเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่เด็กในสถานสงเคราะห์เด็ก
ขอให้กำลังใจแก่เด็กทุกคน ให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เคารพ กฎระเบียบ เข้มแข็งอดทน ขอให้เด็กๆทุกคนประสบความสำเร็จที่หวังไว้ในอนาคตต่อไป
สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริพิบูลราชกุมารเสด็จไปยังอาคารเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษาสถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถีในการพระราชทานสิ่งของและเครื่องอุปโภคบริโภคแก่เด็กและเยาวชนรวมทั้งเจ้าหน้าที่รวมสามร้อยห้าสิบห้าคน ในการนี้ทอดพระเนตรวีดิทัศน์ประวัติความเป็นมาของสถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถีซึ่งเป็นสถานสงเคราะห์แห่งแรกในประเทศไทยก่อตั้งเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม ปัจจุบันให้การสงเคราะห์เด็กหญิงอายุ หกถึงยี่สิบสี่ ปีซึ่งตกอยู่ในสภาพสมควรได้รับการสงเคราะห์เนื่องจากประสบปัญหาทางสังคมอาทิขาดผู้อุปการะครอบครัวยากจนหรือประสบปัญหาความเดือดร้อนได้รับการเลี้ยงดูไม่เหมาะสมครอบครัวแตกแยก พร้อมกันนี้ได้พระราชทานพระดำรัสเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่เด็กในสถานสงเคราะห์เด็ก
ขอให้กำลังใจแก่เด็กทุกคน ให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เคารพ กฎระเบียบ เข้มแข็งอดทน ขอให้เด็กๆทุกคนประสบความสำเร็จที่หวังไว้ในอนาคตต่อไป